เฮ้ย เดี๋ยว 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 ผู้กอง เฮ้ย พอดึงปุ๊บนะ ก็นะ เอาเลยนะ เอา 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 หนึ่ง สอง เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย พวกเราดึงพร้อมๆ กันนะ สาม ดึงเลย สาม ดึง
ສາຍໜັງມື້ແລງພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍເບິ່ງ. <laughs> ແຟນໆ ຕົວຍົງຂອງເພິ່ນອັນນີ້ FC ເດັກນ້ອຍມາຫຼາຍຂະໜາດ. ກຽມສາຍໜັງມື້ແລງພີ່ນ້ອງ ກຽມສາຍໜັງໃຫ້ເດັກນ້ອຍເບິ່ງມື້ແລງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກະລົດເຂົາເຈົ້າມາຂາຍເຄື່ອງໃນຍາມແລງ. ມາ ມາ ອັນໃດຖ່າຍຮູບບໍ່? ໄດ້ ໄດ້. ອັນນີ້ແມ່ນເຈົ້າພາບເພິ່ນ.
ครับ แผนที่ขาดหมดเลย เราจะรู้ได้ไงว่าจุดหมายอยู่ไหนเนี่ย ฮะ
จ่าหรือผมที่เป็นหัวหน้าทีม
ແຟນໆ ຕົວຍົງ.
ผู้กองครับ
นี่หมู่บ้าน นี่แม่น้ำ นี่จุดที่เรายืนอยู่ แล้ว อ่ะ ตรงเนี้ย จุดหมายที่เราจะไปลาดตระเวน
แน่ใจเหรอผู้กอง ผมว่า
เฮ้ย เดี๋ยว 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 ผู้กอง เฮ้ย พอดึงปุ๊บนะ ก็นะ เอาเลยนะ เอา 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 หนึ่ง สอง เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย พวกเราดึงพร้อมๆ กันนะ สาม ดึงเลย สาม ดึงพร้อมกันเลยนะ เอาไงก็เอาสิวะ ฮะ เอาเลย เอาเลยเหรอ อ่ะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง ผู้กองพร้อมไหม
โอ้ย กูอะพร้อมตั้งนานแล้ว
ดึง ดึง หนึ่ง สอง มึงจะดึงจริงๆ เหรอ อ้าว เกิดดึงแล้วระเบิดนะ ฮะ
อ้าว เราตายเลย เฮ้ย ช่วยกูด้วย ช่วยกูเถอะครับ กรรมกร
เอาน่า เฮ้ย
เอาละ ว่าเราเสียคนเดียวดี จะมาเสียหลายคน
เอาน่า เฮ้ย พร้อมนะพวกเรา เอา พร้อมนะพวกเรา หนึ่ง
คนไทยของเรา เราเป็นคนจริง โดยการเหยียบ